พอออกจากงานมาปุ๊บเบลก็ต่อด้วยมาตรา 39หลังจากคลอดลูกแล้วก็จะได้เงิน 15,000 บาทค่ะแล้วก็อีก 7,200 บาทในขณะที่เราเลี้ยงลูกคนแรกอะค่ะคือเราไม่ได้ชำระเงินต่อเนื่องแต่คราวนี้พอขาดไปเราตั้งท้องลูกคนที่2ปุ๊บเนี่ยดีค่ะว่ายังมีสิทธิ์ของสามีอยู่สามีก็จะเป็นมาตรา 33 ก็ได้ค่าคลอดไป 15,000 บาทอยากฝากถึงคุณแม่นะคะแล้วก็ใครที่มีแผนที่จะมีน้องนะคะ อย่าละเลยที่จะส่งเงินสมทบในส่วนนี้นะคะเพราะว่า เนี่ยส่วนต่าง 7,200 บาทเลยที่เราจะได้เพิ่มมา
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้สิทธิประโยชน์จากประกันสังคมในมาตรา 33 นะครับ แม้ผมจะเป็นผู้ชายก็ได้รับสิทธินี้ ก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของในบ้านได้เยอะเลยครับ
สร้างสรรค์หลักประกันดีๆ โดยสำนักงานประกันสังคม